ดอกแอปเปิลนะคะ ดอกแอปเปิล ดอกแอปเปิลที่กินไม่ได้ แอปเปิลมีแต่ดูแต่ได้ชมดอกมัน สวยมาก กำลังบานเต็มเลย ผักของเรา ผักสลัด แตงกำลังออกดอก นี่ถั่วลันเตาอีกแล้วนะคะ ปลูกถั่วลันเตาอีกแล้ว เยอะมาก นี่ต้นพริกเรา สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เริ่มโตแล้ว นี่มะเขือเทศ เดี๋ยวเอาลงแปลง อันนี้สลัด ถั่วลันเตา ดู นี่ผักกาดเรา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ต้นข้าวโพด นี่คะน้า ผักกวางตุ้ง อันนี้น่าจะเป็นหัวอะไร หัวที่ว่าตำส้มตำนะ ต้นนี้นะ เดี๋ยวออกข้างนอกกัน ดูข้างนอก อันนี้ต้นถั่วลันเตาเริ่มรุ่นแรก มีผักที่ลงรุ่นแรก ถั่วลันเตาเริ่มยาว อันนี้หอมแบ่ง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เริ่มออกดอก นี่กระเทียมป่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อุ้ย นี่ ผักชี สะระแหน่ แล้วก็แครอท เดี๋ยวมาจัดการทากก่อน จัดการนี้ที่เราไม่ต้องการนะคะ นี่เห็นไหม นี่ จัดการเลย มากินของเราได้ไง ร้อย มาหลายๆ ตัว ฝนตกตก นี่ฝนตก ฝนตกมันมากินผักเรา เราต้องจัดการ เราต้องจัดการก่อนที่มันจะกินผักเราหมดนะคะ เนี่ยตัวทากนี่อันตรายมาก จัดการไปเยอะเลย วันนี้ นี่ต้นกระเทียมเรา นี่กระเทียมเรากำลังขึ้นนะคะ เต็มเลย งามเลย ทางนี้ต้นหอม อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะคะ พันธุ์จากเมืองไทยเลย ก็มีญาติให้มาแล้วเราก็ไปซื้อที่ร้านไทย เอามาแล้วกินไม่ทันแล้วก็มันก็แตกหน่อแล้วก็เอามาปลูก งาม มีถั่ว มีถั่วนั่นเราย้ายมาจากตรงนั้นมันเค็มมาก อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นฟักทอง นี่ฟักทอง ฟักทอง อุ้ย เห็นไหม ทาก ตัวทาก ตัวทาก มากินผักฉัน มากินผักฉันเหรอ นี่ จัดการมัน ไม่รอด ดูสิ ไม่เหลือ ถ้าไม่มาเช็คนี่ไม่ได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้มาเช็คนี่ไม่ได้กินนะ ผักเนี่ย มากินของเราหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม เราต้องมาเช็คช่วงถ้าฝนตกมันออกมาเยอะมาก มันมากินผักเราแล้วมันก็แอบไปอยู่ในป่านะ จัดการมัน ไม่เหลือ จัดการอะไรไม่เหลือซาก อ๋อ ตรงนี้มันเยอะนะเนี่ย ต้นตัวเล็กตัวน้อยนี่ จัดงานไม่ให้เหลือ โอ้ย ดูดิ กินแบบไม่เหลือเลยใช่ไหมเนี่ย มันจะกินแบบไม่ให้เหลือเลยใช่ไหมเนี่ย เอา มาดูแมลง ตัวนี้ตัวแม่มันหรือเปล่าเนี่ย แอบมาแมลงทำอะไรกัน ทำอะไรในสวนผักฉัน โอ้ หาแล้วค่ะ หา มีตัวอีกไหม จัดการมัน ต้องมาส่องสวนผักก่อนไปทำงานนะคะ วันนี้เข้าสาย ส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็มาดูสวนผัก ไม่เนี่ย เรียบร้อย คิดว่าไม่รอดแล้วนะ เดี๋ยวมันก็มาใหม่ พรุ่งนี้มันก็มาใหม่ แล้วก็มาเช็คเรื่อยๆ ตัด มาจัดการมันเรื่อยๆ ตัวทาก เดี๋ยววันนี้ปลูกผักไว้เยอะแล้ว เราเพาะพันธุ์ถั่วลันเตาไว้เยอะ เราเพาะพันธุ์ถั่ว อันนี้เพาะพันธุ์ถั่วลันเตาไว้เยอะ เดี๋ยวเราไปแบ่งไปให้ที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเอาพันธุ์ถั่วลันเตากับพันธุ์มะเขือเทศไปปลูกที่ทำงาน อุ้ย เห็นไหมนี่ ข้ามไปได้ไง เราต้องจัดการมัน นี่ มันกินของเราหมดเลยนะเนี่ย ถ้าไม่มาเช็คเนี่ย ไปเที่ยวมา 3 วัน 4 วัน กลับมาอีกทีหนึ่ง ผักจะหมดสวน ตัวทากมากิน เฮ้ย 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 บ่ได้ บ่ได้ ก็จัดการสวนผักเฮาซะละ นี่บ่ตัวนี้ ดอกไม้ตัวนี้ สิไปเหลือหยัง เดี๋ยววันนี้เอาถั่วลันเตาไปไว้ที่ทำงานนะคะ ปลูกที่ทำงาน เอาไปทั้งถาดเลยเนี่ย แล้วก็เอามะเขือเทศไปด้วย เดี๋ยวเราเอามะเขือเทศไปปลูกที่ทำงานสักสองอันนะคะ นี่คิดว่าเอานี่ นี่ เดี๋ยวเราเอานี่ไปปลูกไว้ที่ทำงาน เผื่อเด็กๆได้เก็บกินที่ทำงานนะคะ นี่ไง